SKIBIDI หรือว่าเมล07 คือตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาและอัปโหลดลง YouTube โดยเกิดจากจินตนาการของผู้สร้างจนกลายเป็นไวรัลที่คนคลิกเข้าไปรับชมเป็นล้านล้านวิว แต่มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์แปลกๆไปทั่วโลก มีหลากหลายหลักฐานที่หลุดออกมาว่ามีคนเคยพบ SKIBIDI มีชีวิตอยู่จริง รวมไปถึงพวกเราด้วย มันมีจริงๆ เนี่ยไม่กูจะพูดกับมึงเหรอ เห็นไหมกูพูดไปมึงก็ไม่เชื่อ
มันจะไม่มีได้ยังไง SKIBIDI รู้จักแต่ในชีวิตจริงมันไม่มีมันเป็นแค่การ์ตูน
วันนั้นกูไปหลุมหลบภัยมาตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่พอกูขึ้นมาปั๊บมันมีใครสักคนหนึ่งที่หน้าเหมือน SKIBIDI มากๆแล้วพลทหารของเราไม่สลบอยู่4 คน
แล้วหน้าตาเป็นยังไงวะ
ก็เหมือน SKIBIDI เลยเข้าใจคำว่า SKIBIDI ไหมถ้าสมมุติว่ามันไม่มีจริงๆจะเอาทหารเนี่ยมายืนรักษาการอยู่ตรงนี้ทำไมเห็นไหม เนี่ย
แล้วไงต่อวะ
เอาไงต่ออะไรล่ะก็เดี๋ยวจะเข้าไปคุยกันนี่ไง เดินมาทำไมวะเนี่ย
สวัสดีครับท่านผมพลทหารอนุพงษ์มาลกุลครับ
ไปเปิดประตูไป ไม่ใช่ประตูนี้ประตูโน้น มันไม่มุกหรือมันตั้งใจวะ
เฮ้ยนี่มึงเป็นหนักแล้วเนี่ยโอ้โห
เป็นหนักอะไรบอกว่าเห็นจริง
ๆโอ้รถทหารจริงด้วยเฮ้ย
มาดิจอดตรงนี้แหละ
อะไรของมึงวะเนี่ย
นี่ พี่แก๊สแล้วมึงรู้อะไรป่ะตั้งแต่กูเจอไอ้ผู้ชายคนนั้นนะเว้ยกลับมาทำ research หาข้อมูลทุกวันมันมีสิ่งประหลาดที่อยู่บนโลกเนี้ยมันมีเยอะมากมันมีแต่ SCP ที่เขาบอกกันไม่เกิดจากจินตนาการที่คนสร้างอันเนี้ยรู้ดีไม่ได้บ้าแต่บางอย่างบางตัวมันมีจริงได้ยังไงวะ อย่างเมกะโลดอนอย่างเงี้ยสัตว์ในตำนานหรือว่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยพอเข้าใจได้นะเว้ยอันนี้มันคือ SCP เหมือนเราแบบจินตนาการสร้างอะไรขึ้นมา get ไหมเป็นไร
เฮ้ย ทำไมศัตรู มันเละอย่างงี้วะ
ไม่ตั้งใจฟังอ่ะพี่นี่มึงไม่ตั้งใจฟังอีกแล้วไม่เชื่อกูอ่ะบางคนนะเว้ยมันเป็นแบบเห็นตัวในจินตนาการใช่ไหมฟัง
ก็อะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่ผมไม่ตั้งใจฟังนะมันจะเละ ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบุกมาทุกคนตามมา
ได้จ้า
พูดว่าอะไรนะ
ได้จ้า
เกิดมาทำไม ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินอย่าเพิ่งยิงรอสัญญาจากผมทุกคนทราบ
ได้จ้า
เบลละเกิน
ด้านนี้2ด้านนี้อีก2ทุกคนมีสติตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในสตูดิโอมันต้องตัวอะไรสักอย่างหนึ่งพี่แกรู้ป่ะอันนี้มันโคตรหนักเลยนะเว้ยมันมีเปลวเพลิงอยู่ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นั่นแสดงว่ามันต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับไฟเหมือนเขาตั้งใจจัดฉากให้มันเป็นแบบนี้ด้วย เฮ้ย
มันพังขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ปกติหมาในสตูเราไม่ได้ทำถึงขนาดนี้นี่มันสตูดิโอปิดวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอ้า
พี่เมย์
ไอ้แป๊ะปืน
พี่ก๊อต
อะไรวะหน้าทุกหน่วยคุ้มกันทุกมุมเพราะสิ่งที่จากผมถ้าเกิดเจอสิ่งแปลกๆ
มันมาเซอร์แล้วล่ะ
กูพี่บอกให้เปลี่ยนบทไม่ใช่เหรอไปกันเถอะคุณน่ากลัวเลยพี่แค่บรรยากาศเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือน Silent Hill ที่มันจะมีซอมบี้โผล่มา
ระวังนะครับ
ทำไมเขาเอาอะไรมากันสตูดิโอเราด้วยวะ
ตรงนี้เจอทหารด้วยโอ้โห
เฮ้ยพี่ครับเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมไม่มีโถส้วมอยู่ตรงนี้ทำไมหัวมันจม
เราเล่นทายากด้วย
บ้านะดึงขึ้นมาดิพี่แคทดึงขึ้นมา เฮ้ยหมดสติไปแล้วว่ะ เฮ้ยทุกหน่วยช่วยดูก่อนคุ้มกันไปด้วยด้านหลังตรงนี้ไม่สลบ
มีคนเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
โอ้
ผู้กองเก้าผู้กองเก้าเกิดอะไรขึ้นผู้กอง
โดนอะไรไม่รู้แบบ
ผู้กองตื่นมาก่อนผู้กองมีสติไหม
โถส้วมมันมา
อะไรนะไม่ได้ยินอะไรนะผู้กองอีกครั้งหนึ่งอะไรนะ
พวกโถส้วมมันมา
โถส้วม
โถส้วมอะไรผู้กอง
เฮ้ยไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะ
เฮ้ยแป๊ะ
ทำใจดีๆไว้พี่แป๊ะ
ทุกคน
ทำไอ้แป๊ะให้คุ้มกันไว้ด้านหลัง
เฮ้ยโอ้ดูดิ
ไอ้ปืนไอ้ปืนไอ้ปืนเฮ้ยพี่ก๊อต
พี่ก๊อต
ทำใจดีๆไว้หน่อยสิจุงพี่เลย
เฮ้ย จุงพี่เลยเหรอ ไม่อยู่ในซีนไม่มีในบอทไม่ใช่
หอมแก้มเลยหอมแก้ม
พี่บอส
เฮ้ยบอสไอ้บอส บอสกบกบมากบกบ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ใจเย็น
ใจเย็นไว้
ตั้งสติ
ทุกคนพี่แม่มีสติแล้วเหรอ
ทุกคน
มันเกิดอะไร
เฮ้ยมันจะไปปืน
เกิดอะไรขึ้นน้องรัก
เฮ้ยโถส้วม
เดี๋ยวพี่แคทเหมือนทุกคนเสียสติอะไรก็โถส้วมไปหมดเลยว่ะทุกคนใจเย็นๆก่อนทหารพายุเขาขึ้นหน่อยเอาพวกเขาไปพักก่อนเร็วๆ
นี่โอ้เนี่ยมันเข้ามาในสตูอะหัวมันเป็นคนแต่ตัวมันเป็นโถส้วม
นั่นไงพี่แคท
แล้วเราจะทำยังไงกันดีพี่ไอ้
มันกล้ามาถึงที่นี่มันกล้ามาหยามเราถ้ามันจะขนาดนี้แล้ว
ยังไงอะ
ก็หนีดิวะ ล้อเล่นผมคิดไว้แล้วมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นผมมีแผนเตรียมรับมือไว้แล้ว
เนี่ย
มันอยู่ในนี้ใช่ไหมวะ
มันเข้าไปในนี้แหละ
เฮ้ยทุกคนระวังด้วยนะ
เฮ้ยไอ้แป๊ะ มึงเดินไปเปิดประตูดิ
เฮ้ยพี่ไอ้ถ้าเปิดไปแล้วมันอยู่ในนั้นล่ะ
ไม่ต้องกลัวพี่เสิร์ชไปแล้ว
อันนี้มันใช้ได้
ถ้ามันคือ SKIBIDI จริงๆไอ้มนุษย์โถส้วมมันจะสู้กับ TV Man ไม่ได้ ใช่เรามีทีวีกี่อันวะ
สามอัน
สามอันยังไงก็ไหวมันตัวเดียวใช่ไหมที่เห็นอ่ะ
ใช่
แล้วตัวเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย
มันจะมีกี่ตัวกันจะไปรู้เนี่ย
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟใครจะเปิดอาเมลงไปอยู่อาเมเปิดให้ไหม
ผมเปิดเอง
เอานะ
เขาบอกว่า SKIBIDI แพ้ทีวีลำโพงจริงๆแล้วแบบกล้องกับตู้เย็นหรือว่าอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะน่าจะชนะหมดแหละ
เอาจริงเหรอ
ใครโยน มันตายยังเมื่อกี้เห็นไหมใครเห็นมันบ้าง
ไม่เห็นอะไรเลยวะ
ถ้าเกิดมันมีจริงมันตายแล้วนะตะเกีย
โดนชัวร์ ระวัง
เฮ้ย เฮ้ยมันแหงเหรอ เดี๋ยวนะ ไหนหรือมันโดนทีวีทับอยู่ เฮ้
ใครบอกมันได้ผลน่ะ
เฮ้ย ไม่หรือว่ามันหนีลงไปในนี้ ไม่อยู่เห็นไหม SKIBIDI ก็ SKIBIDI พอมันเจอทีวีไปนี่จะบอกให้ยังไม่รวมลำโพง ยังไม่รวมบลูทูธแมน
อีกกล้องเอาตู้เย็นอีก
ลำโพง
พี่อู๋มาแค่นี้มันก็กลัวเลย
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราต้องมีลำโพงมีทีวีมันมีอะไรอีกวะมันจะมีกล้องวงจรปิด
ใช่
ต่อจากนี้ทุกคนไม่ต้องไปกลัวไปสลบเป็นแค่นั้นมันเสียฟอร์มอย่าลืมดิว่าเราคืออะไรเราคือนักล่า ไม่ใช่อะไร
ผู้ถูกล่า
ไม่ใช่ผู้ถูกล่าอยู่แล้วแน่นอนเพราะฉะนั้นอะไรเป็นไร เป็นอะไร
พี่ชาย
จากประสบการณ์ในสถานการณ์ที่ทุกคนทำหน้าตาแบบนี้นั้นแสดงว่าด้านหลังผมเนี่ยน่าจะมีอะไรปรากฏตัวมาถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องหันไปดูเพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องวิ่งอยู่ดี ไอ้กูวิ่งดีอะไร ไปเนี่ยไปเร็วๆเดี๋ยวทหารไปสู้สิไปสู้ ไปทุกคนไปทหารไปสู้นี่กุญแจพี่แจ๊คกุญแจเปิดสตาร์ทรถเครื่องเลยขึ้นหลังไปก่อนเดินหน้าค่อยว่ากันพี่แจ๊คขึ้นยาวสตาร์ทเร็วกว่านี้ไปเลยไปเลยดูหลังให้ด้วย เราจะหนีไปที่หลุมหลบภัยกันก่อนไปกันตอนนี้เราได้เจอกับสิ่งมีชีวิตปริศนาหรือว่าที่ทุกคน มันปรากฏตัวออกมาเหมือนมีจุดประสงค์บางอย่างในการกำจัดพวกเราผมเลยพาเพื่อนๆมาหาสถานที่มั่นใหม่เพื่อหลบภัยก่อนและตอนนี้เราเดินทางมาถึงหลุมหลบภัยอาณาจักรบ้านต้นไม้แข็งแรงพอสมควรเลยแต่ตอนนี้เราอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรเอาไว้กินได้ไหมบอส
ระวังนะแต่เราจะนอนที่นี่กันเหรอ
ไม่เราไม่ได้นอนที่นี่นอนที่นี่ก็โดนดิถ้ามันบุกมามันมีที่ที่มันเจ๋งมากด้านหลังอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู
โล่งมากเลยพี่โอไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
โล่งโล่งโจ้งตายแล้วตายแล้วโอเค ไปดูอีกที่หนึ่งก่อนอีกจุดหนึ่งเรามาบ้านต้นไม้ที่เรามีนะครับทุกคนเฮ้ยทำอะไรทำอะไร
ไม่ได้แกล้ง
ขึ้นไหวไหม
ขอไปดูบ้าน
ไปดึงขา
ขอขึ้นมาบอสขึ้นไปดูหน่อยว่ามันมีเสบียงเหลือเปล่าตอนนี้บ้านต้นไม้เหมือนมันจะมีของเหลือใช้อยู่อะบอสถ้ามันมีอะไรอะบอสหยิบลงมาได้เลยนะ
พี่ดาวหุ่นแล้ว
สู้กับใครหยา
ชื่ออัตปิดีดีต ดีดี
โอเคช่างมัน ตอนนี้เราทาสีเพิ่มแล้วนะครับทุกคนเป็นบ้านฮอบบิทแต่ว่ายังไม่เสร็จนะข้างในมีอะไรไหม
โอ้มาดูดิโอ้โคตรเจ๋งอ่ะอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนี่ย
เป็นผักไหม
น่าจะผักนะ
กินได้เปล่า
มันมีอะไรที่เรากินได้ไหมในเนี้ย
โอ้ไม่มีเลยตอนเนี้ย
มีอะไรไหมพวกเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออไม่มีอะไรเหลือเลย
ไปถามไอ้บอดี
เฮ้ย
โยนลงมาเลย
ได้เหรอ ไอ้บอสชัวร์มา
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยน้ำเป็นไรหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่ห่วงมือกูเลยพี่
กูโดน
โอเคเราถึงหลุมหลบภัยแล้วนะครับ โอเคเปิดหน่อย เข้าไปก่อนเลยอ่ะเมย์
ไป
พี่แกดูตรงนั้นไว้ดูดีๆดูดีๆ
บอสพยายามดูรอบไปนะเว้ยตามมา
ไปแล้ว
โอ้ my god
โอเคเราถึงแล้วโอเคตอนนี้เรามาถึงศูนย์หลบภัยของเราแล้วนะครับทุกคน เอาล่ะมีอาวุธครบไหมทุกคนเช็คอาวุธดิ
อาวุธที่เราเตรียมไว้กับกระสุนมันอยู่ไหนวะ
ผู้ทดลอง
ยังอยู่พี่
กระสุนอยู่ครบใช่ปะ
ปิดเลยปิดเลย
โอเค เราจะต้องทำการวิจัยบอสจะรีบผลิตระเบิดให้เร็ว
ผลิตระเบิดเลยเหรอ
ใช่ผมว่าเราต้องสู้มันด้วยแรง
โอเคพี่
ไดนาไมต์
แกแล้วพี่แกทำอะไรอ่ะ
พี่จะตายแล้ว กลับมาโรงพยาบาลให้กูที
เอาปืนให้พี่แกกระบอกหนึ่ง
ขอดูชั้นสองก่อน ติดต่อศูนย์บัญชาการ hiend ได้เลยเราต้องขอความช่วยเหลือทุกคนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ได้
พร้อมแล้ว
กำลังใช้อาวุธอยู่พี่
อย่าพี่แคทอย่าปืนลั่นนะเว้ยเข้าใจไหม
โอเค
อะไรทำนั่งงงทำไมติดต่อไปดี
ผมต้องติดต่อไปไหนพี่ชาย
ศูนย์บัญชาการ hiend
เอ้าเรามีกันด้วยเหรอ
ติดต่อเลย
อะไรศูนย์บัญชาการเราไม่มี
เออว่ะเราไม่มีนี่ว่ะ
นั่นน่ะสิ
เอาแล้วทำไมไม่รู้จักสร้างกันอ่ะเพื่อนสนิทกันอ่ะ
เอา ว่าทำไมไม่สร้างอ่ะ
พี่นั่นแหละต้องเป็นคนสร้าง
แล้วไม่สร้างละ
นั่นดิ
เอาทำไมเรื่องผมไปสร้างคนเดียวทำไมต้องผมตลอดปกติผมก็สร้างที่นี่ผมก็สร้างอ่ะ
เอาไอ้หัวหน้า
ก็ทุกอย่างพี่เป็นคนทำไง
เฮ้ยนี่มันใช้เวลามาทะเลาะกันแล้วมันก็มาฆ่าเราตายหรอกเฮ้ย
เอาไงอ่ะทีเนี้ย
เอาไงอ่ะ
งั้น
ผมจะการรับ
เราก็ต้องช่วยกันหาวิธีรับมือ
เดี๋ยวไปหาข้อมูลมันก่อน
โอเค
ได้เลย
เตรียมอาวุธต่อ
ผมสงสัยมากเลยว่าเจ้าของโน้ตบุ๊กนี่มันจะล็อกรหัสหาที่แตกเหรอวะ ยังไงเปิดแปะ
นี่พี่
ได้ข้อมูลอะไรมาป่ะ
Skibidi Toilet คือซีรีส์คลิปบน YouTube มีภาพหลักฐานโดยมีลักษณะไร้สาระแล้วก็กลายเป็นไวรัสหลายเดือนหลังจากเปิดตัว
เฮ้ย ไม่ใช่ไวรัสไวรัล
ไวรัลเออใช่มันเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก
แสดงว่าเขาถูกอัพไปมันเป็นตัวละครที่สร้างจากจินตนาการจริงๆถูกต้องแล้วมีภาพลักษณ์ที่พิลึกไร้สาระดอมดอมเยสเยสผู้สร้าง
เออใช่
Skibidi Toilet เนี่ยกล่าวว่าการดัดแปลงมีมของผู้ใช้ TikTok เป็นแรงบันดาลใจสำหรับเขาโดยเขาใช้แบบการกระตุกกระตุกอย่างรวดเร็วเฮ้ยมันเหมือนเลยมันเหมือนไอ้คนที่มันมา
เออใช่เลยอ่ะ
ที่มันกระตุกกระตุกกระตุกอ่ะใช่ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเจอแล้วเรามีหลักฐานแล้วว่ามันมีชีวิตอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นเราข้ามเรื่องนี้ไปเลยตอนนี้สิ่งที่เราต้องคิดคืออะไรมันก็คือมันทำไมถึงต้องมาหาเราเป็นคนแรก
เออว่ะ ฮะ
เพราะเราฉลาด
ไม่น่าใช่แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องตึงที่สุดถ้าเราเป็น Skibidi เรา จะต้องหาขุมกำลังที่มันเก่งที่สุดไปเป็นพวกถูกต้องไหมแล้วถ้าเกิดพูดถึงคนที่แบบเก่งมากๆมันก็จะต้อง
อเมแน่นอน
มันก็ต้องพวกเราแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ดีใจทำไม
ทำไมอ่ะ
มันจะจับพวกเราไปเป็นพวกมันนะเว้ย
เออใช่ว่ะ
มันจะเล่นกันน่ะ
ไม่อยากเป็นขี้วะ
อเมท้องร้องเหรอ
อามีท้องเหรออามีหิวอ่ะ
หิวสุดท้ายแล้วเนี่ยกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องทุกคนจะต้องฝากท้องไว้กับก็อตซีน
ได้อยู่แล้วค่ะ ใจ ไปหมดแล้วเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ได้ระเบิดยัง
ได้แล้วดูนะเท่
ไม่
เฮ้ย
ระเบิดไหมอ่ะ
เตรียมตัวนะ3 2 1
โบมนะโบม
ยัง
ล้อเล่น ใจหมดเลย
แต่ระวังด้วยนะ
จะได้ไม่ต้องขึ้นไป
ระวัง
นี่ภาพขึ้นมาแล้วภาพขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ตั้งดีๆแปะสวยเราจะดูกล้องวงจรปิดผ่านจุดบริเวณตรงนี้นะครับทุกคน
ชัดเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นทางเข้าถ้าเกิดสมมติว่ามีใครเข้ามา Skibidi มาปุ๊บเนี่ยยังไงก็ต้องเห็นจุดนี้แปะลงมาเลยปิดเลยปิดเลย พี่ฝากดูด้วย
ได้ครับพี่ชาย
ทอดไข่ยา
ทอดไข่ไข่ดาว
โอ้โห มีไฟมันแรงเกิน
ไม่ต้องพริก
อะไร
ไม่ไหวแล้วกูจะตายแล้วหายใจไม่ออกร้อนชิบหายเลยอ่ะ
ไม่เหลว acting ไปแล้ว
ผมแป๊บนึงได้ปะ
ไม่เหลว acting ร้อนบอดตายกันไปจริงๆอยู่ตรงนี้แหละไม่ให้ไปไปได้ยังไงพี่
แป๊บนึง
ไม่ได้เลยถ้าเกิดพี่ขึ้นไปแล้วเจอ Skibidi แล้วมันบุกมาที่หลังของเราทำไงทุกคนตายกันหมด
เราขับรถมาตั้งไกลแถมยังขับแล้วอีกต่างหากมันตามมาไม่ทันหรอก
แต่ถ้าเกิดมันตามทันขึ้นมาทำยังไง
โอ้โหจะตายเพราะร้อนหายใจไม่ออกตายแล้วเนี่ย
ไม่งงแงเห็นปะ น่าจะปล่อยมันนะเฮ้ย เปิดไปเป็นเพื่อนมันหน่อยดิ
ผมเลยนะ
กูไม่ไหวจริงเปิดไปกูเหอะ
ไปเป็นเพื่อน
นะ
เดียวขนาดนี้ผมต้องตายใช่ไหมผมกลับ
ไม่ตายเชื่อใจผู้กำกับวันนี้แค่ไปชิงช่องกับพี่แก๊สเฉยๆไม่ตายเอางี้ถ้าคุณไม่อยากตายใน EP นี้สักคนเดียวทุกคนพร้อมกันว่าไฮโยเจลลี่
ไฮโยเจลลี่ไฮโยเจลลี่ไฮโยเจลลี่
แล้วก็เอาเลยละกัน
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
ในเวลาแบบนี้จริงๆแล้วเวลาคุณร้อนเนี่ยคุณกินแค่ไฮโยเจลลี่โอ้โหแล้วคุณเหลือให้ผม3คน กินบลูเบอรี่โคลาและก็องุ่นนะครับผมสแกน QR code เลยนะครับทุกคนนะครับมี Shopee Lazada TikTok IG ด้วยนะ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปดีๆนะเว้ยพี่เอาดีๆนะ
โอ้โห
เฮ้ยคุณเร็วๆดิอย่าออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยโอ้โห
สีเขียวผสมสีแดงก็เป็นสี
อะไรวะ
เหยียบเลยข้างบน
สวยๆ
เฮ้ยสวยดีเหมือนพูเลย
นี่กูนึกว่าชาชัก
เฮ้ย มันคืออะไรวะเนี่ย
อะไรอะพี่แล้วพี่เอามาจากไหนเนี่ยอันเนี้ย
ก็ไม่รู้แม่งเห็นสวยดีสะดุดตาอาจจะมาป้องกันตัวได้ไงปื๊ด
ผู้เหรอ
ลองดูดิมันคืออะไรวะ
เดี๋ยวนะผู้อันนี้มันผู้นี่ใช่ไหม
เหรอเอาไปจุดเล่นกันดีกว่าวะจอยๆชิว
ๆเหมือนกันเราจะได้คลายเครียด
ต่ำตะดำต่ำตะดำ
กล้าบิดแล้วพุ่งพังขึ้นมาเป็นเรื่องเลยนะเนี่ยผมว่า
ภาษาอังกฤษมึงก็อ่านเอาดิวะ
ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกมีแต่ภาษาอังกฤษเนี่ย P R พาราอะไรวะ R E D อ่านว่าอะไรวะพี่
red แปลว่าแดงไง
อ๋อเหรอแล้ว R O R คอก
rocket น่าจะกระต่าย rocket น่าจะกระต่าย ตะกะแตนปะวะ
ตะกะแตนมันแหลบ
มันบอกว่าให้เราหมุนเนี่ยด้ามแดงๆอันนี้เสร็จแล้วให้ชี้พูเนี่ยขึ้นฟ้าถอดสลักออกมาแล้วดึงเฮ้ยหมุนได้จริงว่ะอ๋อนี่ไง
เอาดีนะ
เชือกสีแดงอันนี้ถ้าเราดึงอันนี้มันก็จะพุ่งขึ้นไป
ใช่เหรอมันจะพุ่งหรือมันจะปั้งตรงนี้เราเดี๋ยวเอาจริงเหรอ
เพื่อนพร้อมยังวะ
เอามา
เอาเลยนะ
โบะ โบะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
พุ่งออกไปเลย นึกว่าบังไฟ
นู่น
ไปไกลด้วยอ่ะสูงด้วยเดี๋ยวนะพี่แก๊สเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
โคตรเท่เลยอ่ะนั่นเป็นผู้ขอความช่วยเหลือปะวะปื๊ด
นั่นดิผมว่าเหมือน flare gun เลยนะไอ้ที่เขา
เฮ้ยมันจะมีอีกไหมวะเรากลับไปเอาคนอีกเหรอวะ
ไปหลายๆอัน
จอย
ไป
เราต้องหาอุโมงค์เพื่อไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นเราจะขุดอุโมงค์เพื่อหนีทางอื่นไปปืนน้องรัก
ได้
เฮ้ยเอา
โอ้ยเดี๋ยวตกใจ
เมื่อมันโผล่มาตรงนั้นล่ะ
โอ้โหมันไม่มาใต้ดินหรอกมันเก่งเกิน
คงไม่ขุดหรอกมั้ง
อันนี้อยู่ที่ชั้น3ใต้ดินแล้วนะครับเป็นห้องนอนของเรา
เฮ้ยพี่อูน้ำลง
เออว่ะดีเลยเหมาะกับเราแล้วว่ะโอ้ทุกคนดูดิว่าผมลงสารฆ่าเชื้อไปนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลย
เฮ้ยอันนี้ต้องเซ็นเซอร์เปล่า
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรนะ
หายใจไม่ออก
ไปทำกับข้าวนู่น
อุ้ยอุ้ยอะไรไม่รู้ เหมือนกบเลยบอสบอสบอสเหมือนกบตัวใหญ่มากฮะรอก่อนอุ้ย
ไอ้บอสแค่กบแค่กบไอ้บอสแค่กบ
มันจะมาบอสลงมาไม่ได้หรอกตอนนี้เนี่ยพี่กำลังฆ่าเชื้อกบให้บอสอยู่
ดีเลย
ตอนนี้มันเย็นมากนะครับ
หมูขึ้นมาอย่างเงี้ยใส่อะไรลงไปอ่ะ
สารฆ่าเชื้อของเราเราเอาไม้พวกนี้มากระทุ้งกระทุ้งไปเรื่อยๆพี่ว่าเราน่าจะสามารถขุดอุโมงค์ไปเรื่อยๆได้นะอันนี้รหัสเปลือกไม้มันก็แข็งเลยดิ นี่เรียบร้อย
ได้นะ
ใช่
ขุดเป็นโพรงได้เพราะผม
ใช่เราขุดไปเรื่อยๆที่เกิดสมมติมันบุกมาข้างบนเรามีอุโมงค์อยู่ด้านล่างยังไงเราก็ปลอดภัยผมขอไปสำรวจด้านนี้แป๊บนึง
ระวังนะระวังนะ
โอ้ my god
มันมีพญากบ
เฮ้ยมันมีตะกี้มันไปไหนเราไม่รู้เราเดินมาด้านนี้นะครับ ฝั่งนี้ดินก็ยังอ่อนเหมือนกันน่าจะ work เลย
อะไรพี่โออะไรโดนอะไร อะไร พี่โอ เป็นไรอ่ะ เอ้าอะไรเอื้ออะไรเล่า ก็บอกสิเอื้ออะไร
เพื่อเฉยๆแบบไม่มีเหตุผล
โอ้
ฝึกไว้
ว่าเจออะไร
เผื่อตายโอเคเอาล่ะผมจะขุดอุโมงค์อยู่จุดบริเวณตรงนี้นะครับเชื่อมไปตรงภูเขาด้านหลังนั้นผมคิดว่าน่าจะเหมาะที่สุด
เอาเลย
ฮะ
โอ้ข้าวเสร็จแล้ว
โอเค
มาเร็ว
เราไปกินข้าวกันก่อน
มาดูของกิน
โอ้โห เหมือนวันก่อนยาย
วันก่อนมันต้มมาม่าวันนี้ผัดมาม่า
อันนี้เป็นไข่ดาว
อ๋อไม่ใช่ปลากระป๋อง
ใช่
แล้วเหลือปลากระป๋องไหมในนั้นอ่ะ
มีอยู่เอาไหม
เอาขึ้นไปกินข้างบนได้ไหม
ไอโยเจลลี่กินกับอะไรก็อร่อย
โอ้
เพื่อนน้ำตาลให้
กินกับมาม่าแล้วล่าสุด
นี่เอาไปยาย
มา
ไปแบ่งให้
อร่อย
อะไรเสื้อ
อุ้ยเข้มข้นอ่ะวันนี้
อุ้ยปลากระป๋องอร่อยนะ
ปลากระป๋องอร่อย
มันเป็นรสเผ็ดอ่ะใช่ไหม
ทำไมคุณไม่ทำเมนูเดิมอ่ะอร่อยอร่อย
เอาอยากเปลี่ยนบ้างไง แต่จะบอกว่าแบบซ้ำๆเดิมๆอะไร
ทำไมไม่ทำอันใหม่
โอ้ยดูนี่คำนี้
โอ้พี่แก๊ส ตักไปเยอะไม่แบ่งคนอื่น
เขาแย่งกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยด้านบนเหลืออีกแล้วเหลือเยอะเลย
เอามานี่มั่ง
เอาแล้วทำไมให้ส้มมาอันเดียววะเนี่ย
แก๊สลงไปขอส้มเขาหน่อย
ขอหน่อยขอหน่อย
ฮะ
ฮะต้มเหรอ
ไม่มีแล้วอ่ะ
ข้างบนเนี่ยกินไม่พอ
อ้าวต้มหมดแล้วเหรอ
ต้มหมดแล้ว
ต้องใช้มือว่ะ
อ้าว
แบบคนป่า
มาใช้มือเลย
ไม่ดีล่ะ อร่อยมากนี่เราเสบียงเราจะอยู่ได้อีกกี่วัน
ก็น่าจะเป็นอาทิตย์อยู่
โอ้โห เฮ้ยเราจะนี่เหลืออันเดียว
มา
อะไร อะไร
ขึ้นมาแล้ว
อะไรโอ้ยอะไรขึ้น
มันมาได้ไง
เป็นไรเนี่ยเป็นไรเดี๋ยวเงียบๆก่อนเดี๋ยวเป็นไร
ดูสิมันมาแล้วเนี่ย
อะไร
ในโจในโจขึ้นมาดูรีบขึ้นมาดู
โถส้วม SKIBIDI อ่ะ
มันจะมาได้ยังไง
ก็มันมาเลย
เดี๋ยวหรือว่าเป็นที่พูที่เราจุดพี่
พูดอะไร
พูดอะไร
ใช่ว่ะหรือว่าโอ้ยมึงจุดวะเนี่ย
ผู้ขอความช่วยเหลือหายไป
พี่ไม่จุดผู้ขอความช่วยเหลือกันเหรอ
ก็ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะมึงก็แหละยกกูจุด
ใครเอาไป
พี่แก๊สเอาไป
ด้วยพี่เกแล้วพี่แกไม่บอกทำยังไง มันมายังมันมาใกล้แล้วเหรอ
พี่มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เงียบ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 มือจะสั่นดิมันอยู่นิ่งๆอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านหน้าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถือนั่นน่ะปืนน่ะ
เงียบ มันเข้ามาไม่ได้
โอ้ my god พระเจ้าจอร์จก้อยทอด
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน นิ่งไว้นิ่งไว้
ข้าทิ้งนะ
ถ้ามันเข้ามาเราไม่มีทางหนี
เฮ้ย
โอเคทุกคนเงียบเงียบเงียบ ทุกคนเงียบทุกคนค่อยๆลงไปทีละคนได้ไหมค่อยๆลงไปพี่แจ๊ค ค่อยๆลงไปเงียบ
ยินดีเราด้วย
เฮ้ย
ดังขึ้นนะพี่อู
ไม่
เฮ้ยมันยังไม่หยุดเลยอะ
ไม่ถ้าเกิดมันเข้ามาได้มันเข้ามาแล้วมันไม่รอหรอกแสดงว่ามันเข้าไม่ได้จริงๆจริงๆเชื่อพี่ดิมันเข้าไม่ได้ ยิ้ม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 หน่อยยิ้มยิ้ม
มันเข้าไม่ได้
เราลองล้อเลียนมันนะ
พี่แต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยตอนที่ผมเจอที่สตูดิโอเราอะมันทำพวกเรา หมดสติหมดเลย
มันไม่เห็นจะเข้ามาได้เลย
หายแล้ว
ลงตรงนี้
เฮ้ย
ทำไงดีวะเนี่ย ติดตามตอนต่อไป